สวัสดีครับผม สวัสดียามเช้าๆนะครับ เจอกันตอนนี้ประมาณตี 5เด้อพี่น้อง อากาศค่อนข้างเย็นนะครับมื้อนี้เดี๋ยวผมสิไปยามลอบกบนะครับ ผมใส่ไว้เมื่อวานนี้ เหยื่อปลาเข็งน้อยพี่น้อง มื้อนี้ตื่นแต่ดึก <laughs> ประมาณตี 5 สาวกิมกำลังสิเฮ็ดกับข้าวเด้อครับผม หมกกบพี่น้อง อยู่ในชุดแม่บ้านนะครับมื้อนี้ <laughs> เฮ็ดหยัง เฮ็ดหมกกบนะ
จ้า
สิเฮ็ดหมกกบ
หน้าบ่ทันได้ล้าง
หน้าบ่ได้ล้างเพราะคนดอกพี่น้อง แต่ว่ากาแฟกินแล้ว <laughs> บ่ได้ล้างหน้าแต่กินกาแฟแล้ว หมกกบพี่น้องหามาก็เฮ็ดกินเนาะนี่ ตำเครื่องแล้ว เมื่อกี้ว่าสิไปย่างไปซื้อหัวหอม ร้านค้าบ่ทันเปิด รถไข่หอมกระเทียมก็มาอยู่พี่น้องครับ แต่ของอยู่แต่ท่งนา เขาเลยบ่ได้ซื้อไว้ เดี๋ยวสิไปยามลอบเด้อพี่น้อง ยามลอบกบ กบที่เฮาหามาเด้ออยู่ในนี้ โอ้ หมกกบพี่น้อง เดี๋ยวสิไปยามลอบกบ เดี๋ยวไปเจอกันอยู่ทุ่งนาเด้อครับผม บรรยากาศยามเช้าพี่น้อง นำบ้านนอก เดี๋ยวนี้มันก็เริ่มตื่นกันแล้วเด้อครับ บางหลังก็บ่ทันตื่นเนาะ บางหลังก็ตื่นแล้ว เดี๋ยวสิไปยามลอบ ได้ลุ้นเบิ่งพี่น้องสิหมานบ่หมานนะครับผม เดี๋ยวเจอกันทุ่งนาเด้อพี่น้อง ถึงที่หมายแล้วเด้อครับผม ลุ้นหลังแรกเลยเป็นจั่งใด บ่อนนี้เอง บ่อนผมเคยได้กบใหญ่นะครับนี่ คือมิดแท้เนาะ แสดงว่าบ่มีกบพี่น้อง แสดงว่ากบเบิดแล้วบ่อนนี้ หลังแรกบ่มีเลย ลุ้นหลังที่สองพี่น้อง ยังบ่ทันแจ้งดีนะครับผม ฟ้ากำลังสลัวสลัวอยู่ กบเข้าไงเบิดแล้ว หลังนี้ เอ้ย หลังนี้ก็บ่มีคือกันพี่น้อง สองหลังก็ฟ้าวเลย โอ้ย ซานมิดคือกันพี่น้อง มิดอีหลีเลยครับผม เอ๊ะ <laughs> ฝั่งข้างสั้น เออ โอ้ บ่มีพี่น้อง ตัวนี้ได้ หลังนี้ได้ตัวหนึ่งนะครับผม เออ ว่าแต่สิบ่ได้ตัวละ ล้างกัน โอ้ ได้กบงามๆตัวหนึ่งพี่น้องกัน นั่น ได้แล้ว แสดงว่าสามหลังที่ผ่านมาเนี่ยบ่มีกบอยู่ด้วยครับนี่ หลังนี้ได้ตัวหนึ่ง ได้ตัวหนึ่งด้วยครับผม ใส่งามๆอยู่ มา แต้มมาแล้ว พี่น้องอาจจะแนมบ่เห็นได้อครับผม เพราะว่าฮูตะฮูนี่เพิ่นน้อยๆจักหน่อย ของใส่กบมาใหม่ได้อครับผม อย่างดีเลย นี่ กบออกก่อนพี่น้อง ใส่งามด้วยครับผม เนี่ย นี่มาแล้วพี่น้อง ใส่งามๆด้วยครับผม ไป อู้ แข็งโป๊กเลย บ่มีออกได้พี่น้อง ไอ้ ประเดิมตัวแรก ไป เดี๋ยวไปยามกันอีกพี่น้อง สานี้หาบ่อนใส่ยากๆพี่น้อง ฝั่งเขาสั้น นี่เนาะ มิดแท้น้อ คือมิดแท้น้อ เอ้ย บ่มีซ้ำ เนี่ยมันสามสี่หลังกันเลยกบตัวเดียว แจ้งกันเด้อครับผม ดอกหญ้างามพี่น้อง กบเขาไงเบิดบ่พี่น้อง เขาจังบ่เข้าลอบ เดี๋ยวสิแก้มืออีกมื้อแลงเด้อครับผม แก้มืออีกเบิ่ง ให้หายสงสัย ทางนี้ก็เป็นมิดๆเด้อครับนี่ บ่เข้ากัน รู้เลยว่าบ่มีกบ เออ น่ะ มีแต่ปลาเข็งหน่อยอยู่คือเก่า มา เดี๋ยวมาเลี้ยงใส่อีก บ่หมานเลยพี่น้องมื้อนี้ แล้วนี่เป็นจั่งใด โอ้ย เออ โอ้ย กบงามๆ ตัวหนึ่ง พี่น้อง กบไซส์งามๆ หนึ่งตัว หากัน นี่ ไซส์งามๆ ด้วยครับตัวหนึ่ง ปึ๊บ นี่ครับ ไซส์งามๆ อู้ เก็บเลยพี่น้องไป ปึ๊บ นี่ สองตัว ส่งมิดๆ แท้พี่น้อง แต่ว่าก็ได้สองโตแล้ว เอ้ย แสดงว่ากบบ่มี บ่คันทอเด้อพี่น้อง เดี๋ยวมาแลงเอาอีก เดี๋ยวไปหาบ่อนใหม่ใส่ ว่าหม่องนี้ได้ไปตะถืกพี่น้อง แต่เบิ่ง เขาสิเข้าให้ผมบ่ เฮ้ย กบน้อยตัวหนึ่ง ดีกว่าบ่ได้พี่น้อง เอ้า กบน้อยหนึ่งตัว นี่ กบน้อยตัวหนึ่งเด้อครับผม ทีนี้ได้กบสามตัวแล้วพี่น้องมื้อนี้ เป็นไงหลังนี่ เป็นสีมิดๆ แท้ มีโตอยู่พี่น้อง มีตัว เอาได้ตัวหนึ่ง ได้หนึ่งตัว ใส่งามอยู่ด้วยครับผม โอ้ ลำปลาจนเบิดเลย นี่ มา เขาลังละโตอยู่แถวนี้ แค่เนี้ยอยู่พี่ นี่ครับผม เดี๋ยวเหลืออีกหลังหนึ่งนะครับ อยู่ใกล้ๆ กันนี่ละ เบิ่งหลังนี้สิเป็นจังใด ลุ้นหลังสุดท้ายพี่น้อง เมื่อวานมาใส่เห็นกบกระโดดลงตุ้ม สิมาเข้าลอบให้ผมบ่ โอ้ เขาพี่น้อง <laughs> บักใหญ่เลย นี่ครับผม ตัวนี้บ่ตัวที่กระโดดลงเมื่อวานนี่ อู้ บักใหญ่เลยพี่น้องเบิ่งคุณอะ คือละ สามหลังสุดท้ายได้หลังละโตนะครับนี่ นี่หลังนี้มัน ตอนผมมาใส่นี่กระโดดลงนะครับ แต่สิเป็นตัวนี้หรือบ่ครับนี่ บักใหญ่เลย บักเอฟเลย ไป เดี๋ยวไปเอากบออกเลยครับผม ได้หลังละโตนะครับหมู่นี้ ใส่มาลองแรกๆนะบ่คือเลย เดี๋ยวไปเอากบออกกัน เดี๋ยวมื้อแลงมาลุยกันอีกพี่น้อง เพราะว่าผมมีโซนใส่อีกอยู่ กบออกพี่น้อง สามหลังสุดท้ายได้หลังละโตนะครับผม แต่มื้อนี้ได้กบห้าโตนะครับผม แต่ว่ามีแต่ไซส์งามเนาะ ตัวนี้บ่ค่อยปานใดนะครับผม ไซส์น้อย ตัวน้อยๆกินเหยื่อจนเบิดพี่น้อง หลังสุดท้าย โอ้ บักเอฟใหญ่เลยพี่น้อง กินปลาบ่เบิดนะครับ เหลือตัวหนึ่ง บิ๊กบิ๊กครับผม พูดนะ ไป ไป อึบ อึบ นี่ครับ เก็บรอบ ก็ถือว่าได้นะครับผมมื้อนี้ ถือว่าสิได้บ่หลาย แต่กบห้าโต <laughs> ฉลองไอ้ของใส่ลอบกบใหม่ด้วยครับผม ได้ห้าโต แต่ก็ใส่งามอยู่ เดี๋ยวมื้อแลงแก้มือใหม่ได้ครับผม ถ้ามื้อแลงบ่ได้ก็คือเซาใส่ละ จะไปหากบหมอบกบไงกันต่อนะพี่น้องว่าทีนี้ ไป เดี๋ยวกลับบ้านนะครับผม ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมนะครับผม ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ และคลิปนี้สวัสดีครับผม ไป กลับบ้านนะครับ ครับ จะมายามลอบ ผมจะเอากบน้อยมาปล่อยเลยครับผม กบที่ผมได้มาตัวน้อยๆ ผมก็ปล่อยประจำเลยครับ เนี่ย กบที่เพิ่นตัวน้อยๆ มาปล่อยไว้นำสระนี่นะ นี่ นำสระหน้าบ้านนะครับ กับปลาเค็งที่เหลือน่ะผมจะเอามาปล่อยนี่แหละ กบ นี่ผมปล่อยเป็น หลายสิบตัวนะครับผมกบหน่อยนี่ ครับผมสิปล่อยลงหนองนี้ไว้ ให้เพิ่นหาอยู่หากินอยู่นี่แหละ ผมปล่อยมันนี่ประมาณ 20-30 ตัวแล้วว่าตั้งแต่ผมหากบมานี่ ตัวหน่อยที่ได้มาจะมาปล่อยออกไปแล้วตัวหนึ่งแล้ว พูดไปแล้วพี่น้อง ไปเลยนะพูดไปแล้วพูด กระโดดยังๆไปแล้วไปนั่น นี่ครับปล่อยมันไปเนาะ ไป ยังไม่ออกบ่ออกเลยเขานี่ มันย่ำไรจับหนีนี้ไว้แท้ๆ ไป ครับ ให้ไปหากินไป ไปแล้ว เวลาปลาที่เหลือมาผมก็มาปล่อยเนี่ยปลาเค็งหน่อยปลาคอหน่อย ที่ผมจับปลาขอนได้มาที่มาปล่อยลงหนองนี่แหละ กบหน่อยที่ผมมาปล่อยประมาณเกือบ30กว่าตัวได้เด้อครับนี่แต่ผมมาปล่อยอยู่สานี่แหละ ไป ขยายพันธุ์ต่อไปเด้อมันว่าเอามากินจนเบิดได้พี่น้องเอามาปล่อยกันมีกัน